ไฮโยโย สวัสดีครับ สวัสดีครอบครัว NP ทุกๆคนนะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่วัดหน้าต่างนอกนะครับ วันนี้คนก็มากมายเลยนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้เรา รวมถึงครอบครัว NP ก็อยู่เป็นกำลังใจให้เรามากเลยนะครับ วันนี้ แล้วก็มีบางท่านที่มาไม่ได้ไม่ได้มาก็ฝากรางวัลมาให้โน่แล้วก็น้องนะครับผม พรุ่งนี้น้องก็จะไปหาหมอแล้วนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับครอบครัว NP ที่น่ารักนะครับ วันนี้โน่ก็จะมาขอขอบพระคุณนะครับ พี่สาวดาวนะครับพี่ดาวยังอยู่ แล้วก็ อันนี้ของคุณแม่หนิง คุณแม่หนิงพระราม2นะครับ พี่สาวจุ๊บแจงฝากช่อดอกไม้มาเป็นกำลังใจให้น้องๆกันนะครับ แล้วก็มี พี่สาวละเอียดนะครับชลบุรีพี่ออนชลบุรีพี่ลุงนะครับ พี่หมู พี่พาพรนะครับผมพี่น้ำป่านนะครับ ป้าป้อม พี่แหมว แม่นภานะครับแม่น้อยนะครับ แม่เมา มา พี่เมจิโรสนะครับ น้องฝัน แล้วก็มีแม่ติ๋มนะครับแก้วไพฑูรย์นะครับผม พี่หมวยพี่สาวเอิร์ธนะครับผม ที่ นี่แล้วก็มีนี่อีกด้วยเนี่ย อันนี้เป็นน้องฝันพี่ดาวพี่เมจิกโรส พี่เพน พี่เอิร์ธ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับโน่และก็น้องนะครับ ขอให้ได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรากันแบบนี้ ไปอีกนานๆนะครับอย่าเพิ่งทิ้งพวกเรากันไปไหนนะครับเดี๋ยวว่าง3วันก็ได้พักผ่อน ร่างกาย บ๊ายบายขอบคุณนะครับ Good night.